สวัสดีค่ะ แอดมินกอไผ่นะคะ เป็นแอดมินประจำ Beproud Clinic นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ไผ่จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการทำตาสองชั้นแบบสายฝอนะคะ จะเป็นยังไงมาฟังกันเลยค่ะ
บีพราว How to.
เคยเห็นกันใช่ไหมคะว่าตาของดาราฝรั่ง ตามซีรีส์ตามภาพยนตร์เนี่ยตาเขาจะมีความคม ตาสวยแล้วก็ชัดมากๆเลย เราก็อยากได้ชั้นตาแบบนั้นบ้างนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าชั้นตาของเราเนี่ยเป็นแบบไหนจะเป็นสายฝอหรือว่าจะเป็นสายเกาส่วนชั้นตาสายฝอจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ลักษณะของสาวสายฝอนะคะ การทำตาสองชั้นแบบสาวสายฝอเนาะเราจะสังเกตเห็นว่าตาของฝรั่งเนี่ยจะมีความคมความแขกนะคะ และที่สำคัญนะคะ หัวตาเนี่ยเปิดอยู่แล้วตากลมโตนะคะ แต่เวลาเขาแต่งหน้าเนี่ยตาของเขาจะต้องแบบคัดเบ้าแน่น ๆนะคะ คิ้วมีความฟุ้งๆเนาะคิ้วชัดสีเข้มนะคะ และเติมด้วยลิปแมทค่ะ จะเน้นให้ดูฝอมากขึ้นนะคะ การทำตาสองชั้นแบบสายฝอหรือว่าสายเกานะคะ ใช้เทคนิคแตกต่างกันยังไง จริงๆแล้วนะคะ คือการสร้างชั้นตาใหม่ให้เหมาะสมกับรูปหน้าของแต่ละคนเท่านั้นนะคะ ส่วนเทคนิคของพี่ไผ่นะคะ พี่ไผ่เลือกเทคนิคการกรีดยาวแผลมินินะคะทำไมถึงเลือกเทคนิคนี้นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยจะบอกว่าได้ผลลัพธ์เหมือนการกรีดตายาวทุกอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญเราได้แผลเป็นที่เล็กลงด้วยเนาะและที่สำคัญนะคะเราก็จะมีความเป็นฝอๆทำออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคแบบฝอๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่สูงมากจนเกินไปแล้วก็ไม่เป็นสายเกาค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การทำตาเนาะเราต้องดูจากโครงสร้างเบ้าตาของเราเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตาของเรานะคะ หรือว่าแม้แต่โหนกคิ้วโหนกนูนหรือเปล่า หรือว่าโหนกต่ำหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หมอจะต้องเลือกเทคนิคที่เหมาะสมกับเราที่สุด และเหมาะกับปัญหาของเราที่สุดค่ะ พอเวลาทำออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่สวยและเหมาะกับเรามากที่สุดจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการทำตาสองชั้นแบบสายฝอนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ